สวัสดีครับ ผมชื่อเลโก้ ผมจะมาทำงูฟองสบู่ให้ทุกคนดูกันนะครับ อุปกรณ์มีน้ำฟองสบู่ มีผ้า มีหนังยาง แล้วก็มีขวดครับ
โอ้ยาวแล้วยาวแล้ว ยาวแล้วยาวแล้วใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้โหโอ้โห โอ้โห สู้สู้ไปก็สู้สู้ โอ้โหเป็นงวงช้างแล้วครับ งวงช้างครับ โอ้ยาวยาวแล้วยาวแล้ว เป็นงวงช้างแล้วเก่งมาก
มันไม่เสีย
โอ้ยโอ้ย ยาวแล้วเห็นไหมน้องทำได้ยาวแล้วเชียร์น้องหน่อยสิ
โอ เค
โอ้เก่งมากเลยเลโก้
อย่าร้องยังเด็ก ครับ
สวัสดีครับ